อยากมาทำงานประเทศเกาหลีแบบถูกกฎหมาย ต้องใช้เงินจักบาท มีค่าหยังแหน่ สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่าง นี่ประเทศเกาหลีเนาะ มื้อนี้อุณหภูมิติดลบ มื้อคืนนี้หิมะตก น้ำในลำธารก็เป็นน้ำแข็ง ครับผม สืบเนื่องมาจากแฟนคลับถามเข้ามาหลายหลายครั้งหลายคราว แล้วก็ตอบไปส่วนตัวแล้ว ก็มื้อนี้ก็ตอบหลายก็ตอบบ่ไหว ก็เลยมื้อนี้ตั้งใจเฮ็ดคลิปมาเล่าสู่กันฟังเนาะ จากประสบการณ์ของช่วยร้อยช่างเองเนาะ ครับผม มาทำงานประเทศเกาหลีแบบถูกกฎหมายนะครับ มีค่าใช้จ่ายหยังแหน่ ก็ประมาณห้าหกข้อ หกข้อเจ็ดข้อนี่แหละครับ ข้อแรกก็คือ เฮาต้องไปเรียนหนังสือเนาะ เรียนหนังสือก็สิมีโรงเรียนสอน ทุกโรงเรียนนี่สิเรียนเดือนหนึ่งเนาะ ค่าเรียน 9,500 พักฟรี แต่ว่าเรียนจันทร์ฮอดศุกร์ หรืออาจจะมีคอร์สวันอาทิตย์ก็แล้วแต่ ทุกโรงเรียนก็คือ 9,500 บาทนะครับ หรือว่าบางคนบ่ต้องเสียตรงนี้ก็คือเรียนเองได้ครับผม ข้อที่สองก็คือค่าสมัครสอบนะครับ ปกติเขาจะคิดประมาณ 24 เหรียญสหรัฐนะครับ เงินนี่จ่ายให้ไผ บ่ได้จ่ายให้กรมแรงงานครับ จ่ายให้หน่วยงาน HRD ประเทศเกาหลีใต้นะครับ คนสมัครหลายเขาก็ได้หลายครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณบ่เกิน 800 บาทตามอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ ครับผม ก็โดยสรุปค่าสมัครก็ประมาณ 800 ครับผม ข้อต่อไปก็คือต้องมีการตรวจโรคเนาะ ตรวจสุขภาพ โดยปกติก็ประมาณ 1,100 1,050 บาท หรือว่าอย่างเปาโลนี่ก็ 1,050 บาทนะ เท่าที่จำได้ แต่ว่าบ่เกิน 1,500 บาทนะครับ ตรวจโรคครั้งหนึ่งก็มีใช้ได้ 3 เดือนเนาะ ถ้าเบิดอายุก็ต้องตรวจใหม่อีก ก็โดยรวมก็ประมาณ 1,500 บาทครับ บ่เกินนี่แหละ แล้วก็สิมีค่าตรวจประวัติอาชญากรรม เขาเอิ้นว่าตรวจ CID สำหรับคนที่ผ่านเนาะ สอบผ่าน ค่าตรวจ 100 บาทนะครับ สำหรับทางปกติเนาะ ส่วนผู้ใดมีคดีมีหยังก็เสียมากหน่อยหลายกว่านี้ครับ เป็นระบบทางด่วนว่าซั่นว่า เดี๋ยวไปศึกษาทีหลังเด้อ คนที่มาประเทศเกาหลีต้องมีพาสปอร์ตครับ อย่างผมบ่เคยมีเลย ไปเฮ็ดนี่ก็ประมาณ 1,050 บาทครับ เฮ็ดแล้วก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองสามมื้อได้ อะหยังประมาณนี้แหละ เขาสินัดไป ที่กรุงเทพฯก็มีหม่องเฮ็ดหลายเนาะ ตามจังหวัดต่างๆอาจสิมีแล้วแหละ ลองศึกษาเบิ่งครับ บ่เกิน 1,050 บาทครับผม แล้วก็ถ้าสอบผ่านสอบหยังแล้ว สิมีการเรียนเตรียมบินเขาเอิ้นน่ะ เรียนเตรียมบินนี่ ถ้ากรมแรงงานเป็นคนจัดนี่ เฮาบ่ต้องเสียค่าเรียนนะครับ จัดอาจสิเกือบทุกภาคเนาะ ภาคละหนึ่งจังหวัดหรือหยังแล้วแต่ เป็นบางปีที่กรมแรงงานจัดนี่ครับ เฮาสิเสียแต่เฉพาะค่ากับข้าวกับค่าที่พักเนาะ ส่วนค่าเรียนนี่บ่ต้องเสียครับผม หมายความว่าเรียนฟรี แต่ว่าถ้าเรียนตามโรงเรียนต่างๆ ที่เขาสอน แล้วเขามีเปิดสอบ เปิดเรียนเตรียมบินก็ประมาณ 4,500 ครับ บ่เกินนี้ ส่วนค่าอยู่ค่ากินเราก็ต้องหาเองเนาะครับผม หลังจากสอบผ่านเรียนเตรียมบินแล้วก็ต้องจ่ายค่าเครื่องบินเนาะ ประมาณ 10,450 บาท ขึ้นอยู่กับค่าเครื่องบิน โดยปกติก็ประมาณ 10,000 11,000 12,000 แต่ว่าปีนี้เห็นว่า 10,450 บาทนะครับ แล้วก็ก่อนสิบินก็ได้จ่ายค่าสมาชิกกองทุนคนหางาน คนทำงานต่างประเทศนะครับ 500 บาท เอาไว้เป็นแบบว่าซ่อยเหลือหรือว่ามาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่ามีปัญหาเรื่องงานหรือหยัง หรือว่าเสียชีวิตหรือหยังประมาณเนี่ย กรมแรงงานคงสิซ่อยได้ส่วนหนึ่ง อาจสิบ่มากบ่หลาย แต่ว่าค่าสมาชิก 500 ครับ โดยรวมแล้วก็ประมาณ 20,000 นิดๆ นะ ประมาณ 23,000 24,000 ประมาณนี้ครับ ส่วนบางคนบอกว่า โอ้ย กว่าผมสิได้มาประเทศเกาหลีนี่เบิดเป็นแสนครับ ย้อนกลับไปเมื่อกี้ไปเรียนหนังสือเนาะครับ บางคนอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่ามาเรียนกรุงเทพฯ หรือว่าไปเรียนต่างจังหวัด คือเรียนในจันทร์ฮอดศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็คือหยุดนะครับ ส่วนมากที่บอกว่าเรียนเป็นแสนนี่ หมายความว่าผมว่าใช้จ่ายเกินโต หมายความว่าบางคนกินมาม่าบ่ได้ ก็ไปกินหมูกระทะซุมื้อ ก่อนสินอน นอนบ่หลับก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ <laughs> เลี้ยงสาวแหน่ หยังก็แล้วแต่เนาะ อันนั้นก็แล้วแต่ ส่วนมากก็อยู่ที่ค่าใช้จ่ายประจำวัน แต่ว่าค่าเรียนจริงๆ ก็ประมาณ 9,500 นะครับ ส่วนเวลารวมกันทั้งเบิดแล้วนี่ เวลาได้บินเนี่ย เตรียมเงินมาประมาณ 25,000 บ่เกิน 30,000 บาท ส่วนของผมนี่เตรียมมาประมาณ 20,000 ครับ บ่มีเงินเนาะ ยืมผู้นั้นผู้นี้มา แต่ว่าปกติยืมมาหยังที่มาจ่ายค่าเครื่องบิน ประเทศเกาหลีเขาสิหักเงินค่าเครื่องบินไว้ประมาณ 400,000 วอน คือเฮามาเนี่ยเฮาต้องแลกเป็นเงินวอนเนาะ เงิน 20,000 หรือ 25,000 แลกได้ก็ประมาณ 800,000 มั้ง จำบ่ได้ ผมแลกมา 800,000 แต่ว่าบ่ได้ใช้ครับ เขาบ่หัก เพราะว่ามันสองมาตรฐาน คือประเทศพม่ากับเขมรบ่มีเงิน เขาก็เลยแบบหักในเงินเดือนเอา ค่าเครื่องบิน 400,000 ครับ หักประมาณ 3 เดือนก็เบิด เพราะฉะนั้นแล้วก็ประมาณตอนที่บินมานี่ ติดตัวมา 20,000 ก็น่าสิพอครับ ติดมาเพื่อหยังติ เพื่อที่ว่าเฮากินอาหารเกาหลีบ่ได้ อาจสิซื้ออาหารไทยกินแหน่ ซื้อนมกินแหน่ อิหยังประมาณนี้แหละ แล้วก็รอจนกว่าเงินสิออกเนาะ ส่วนเงินสิออกก็ประมาณเดือนกว่าๆ หรือบางทีก็ 2 เดือน นี่ครับ โดยสรุปแล้วก็ ก็ตามที่บอกครับ ก่อนสิมานี่ก็เบิดประมาณ 20,000 กว่าครับผม ค่าอยู่ค่ากินแล้วแต่เด้อครับ บางคนก็ 40,000 50,000 แสนหนึ่งก็แล้วแต่ ส่วนที่มาเกาหลีจริงๆ อะ ติดโตมาบ่เกิน 20,000 25,000 หรือ 20,000 ก็ได้ 25,000 30,000 โดยรวมแล้วก็บ่น่าเกิน 50,000 ครับ แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่เรารอกว่าเราสิได้มานั่น มันสิเสียในแบบค่าเดินทาง ค่าอยู่ ค่ากินซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เอาไปพิจารณากันเอาเนาะ แต่ว่าถ้ามาถูกกฎหมายโดยรวมแล้วก็ใช้เงินก็บ่เกิน 50,000 เนาะ ตีไป 50,000 เลยครับผม ใช้แบบประหยัดเอา แล้วก็มาได้ แล้วก็อยู่แบบถูกกฎหมาย มีใบกามาครับผม แนะนำให้มาแบบถูกกฎหมายเด้อครับ หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับคนที่อยากมาประเทศเกาหลีแล้วตัดสินใจมาระหว่างมาถูกกฎหมายกับมาผีน้อยนะครับ ครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ